ปาเจราจาริยาหอนติมคุณุตตารานุสาสการข้าขอประนตน้อมสักการบูรพาคณาจย์ ผู้กอบเกิดประโยชน์ศึกษาทั้งท่านผู้ประสาทวิชาอบ,บรมจริยาแก่ข้าในการปัจจุบันข้าขอเคารพอบพิวันราลึกคุณอน,นันต์ ใจนิยมบูชาข้อเดชกะตะเวทิตาอีกวิริยาภาปัญญาให้เกิดแตกชันศึกษาสำเร็จทุกประการอายุยืนนาน อยู่ในศินลธรรมอันดีให้ได้เป็นเกียรติเป็นศีประโยชน์ทวีแก่ข้าและประเทศไทยเถอดปัญญาวุฒิกรเรเต No, -wa